Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to
สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency ทุกท่านนะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องฟรีคริปโตนะครับผม ช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับผม วิเคราะห์กราฟในความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผม ผมไม่ได้ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆเทรดตามผมนะครับผม เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับผม และที่สำคัญครับ ผมจะย้ำเสมอว่าช่องของผมเนี่ยคือ มาวิเคราะห์กราฟ และเราคือเหาฉลามที่เกาะวาฬ เพราะผมจะเป็นเหาฉลามนะครับผม เกาะตามวาฬ แต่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  <laughs> อ่า เรามาดูสภาพตลาดกันเลยนะครับผม ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผม ที่ผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้นะครับผม ซึ่งตัวที่มาแรงก็คือ โซลาน่านั่นเองนะครับผม นี่ตัวแรกเลยนะครับผม ก็ใช้ได้เลยทีเดียวก็โอ้โห อันนี้ก็บวกหลายตัวนะครับผม ใครสนใจตัวไหน ใครถือตัวไหนอยู่ แล้วขึ้นมาก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ อืม เรามาฝั่ง เอ็น เอฟ ที กันบ้าง ก็ยังเป็นของคริปโตพังกันอยู่นะครับผม ตัวนี้ผมก็เออคงไม่มีปัญญาซื้อนะครับผม อาจจะแพงไปหน่อยนะครับผม หรือใครมีเงินก็ นะครับ ซื้อเก็บไว้ก็ชิวๆนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญนะครับผม Dogecoin ที่รักของทุกๆคนนั่นเองครับผม ผมยังวาดไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ แม่ ก็น้อง Dogecoin ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ก็ยังอยู่ในแผนผมเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับผม ก็ยังวิ่งแบบที่ผมได้วาดไว้เหมือนเดิม แผนก็คือเหมือนเดิม เบรกขึ้นมาตรงนี้ได้ ยืนไหวซื้อหรือรอซื้อตรงนี้นะครับผม จุด stop loss มี สอง จุดนั่นเอง ก็คือ รับไม่อยู่เด้งมาตรงนี้ ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ไหว stop loss ก่อน แล้วก็จุดนี้นะครับผม อ่า ประมาณนั้น หรือใต้นี้ไปเลยเนี่ยครับผม ผมก็มีให้ สาม จุด ตามแต่ทุกคนจะ รับความเสี่ยงได้นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะครับ การลงทุน ผมแค่วิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น เป้าหมายแรกของผมนะครับผม สำหรับน้อง Dogecoin นั่นเองนะครับผม ก็ไม่ต้องไปมองไกลมากนะครับผม จะได้ไม่ต้อง คาดหวังมากนะครับผม ว่าเป้าใหญ่มันจะไปถึงนั่นถึงนี่หรือเปล่าเงี้ยนะครับผม เรามองไปทีละ step step นะครับผม อ่า เป็นทีละแผน เป็นทีละแผนไปนะครับผม ค่อยๆสะสม cash flow ไปนะครับผม และเหรียญต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือนะครับผม เหรียญ vet นั่นเอง ซึ่งผม ได้นั่งดูตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมแล้วว่า ผมก็นั่นนะครับ ได้เข้าไปบางส่วนนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมถ้าหลุดผมก็จะ stop loss ใต้นี้นะครับผม ที่ราคาประมาณนะครับ ครับผม ที่ผมจะ stop loss มันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมก็ได้เปิด position ไป สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมซึ่งก็อาจจะยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆมาเปิดตามนะครับผม ถ้าใครสนใจจะ เอ่อเข้าตัว vet เนี่ยนะครับผมก็อาจจะรอดูแถวนี้หรือไม่ก็ รอเส้น เส้นนี้นะครับ มันน่าจะวิ่งไปประมาณนี้ครับผม แล้วมาชนตรงนี้พอดีนะครับผมผมก็คิดว่ามันน่าจะลงมาแบบนี้ นะครับผมแล้ว sideway ดูว่าจะ หลุดหรือไม่หลุดนะครับผมอ่าถ้าไม่หลุดก็ sideway ต่อไป อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมที่ผมได้อยากจะฝากมาบอกเพื่อนๆนะครับผมแต่ผมไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ vet ประมาณนี้นะครับ อืม โอเค และเหรียญต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองนะครับผมที่หลายๆคนบอกว่า มันเอาเหรียญมาเทขายนะครับผมโอเค เรามาดูว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นยังไงบ้าง ก็เนี่ยครับผมเป้า เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ผมได้วาดกรอบไว้นะครับตอนมันขึ้นมานะครับผมผมก็ได้ตีกรอบไว้ล่วงหน้านะครับผมว่ามันจะลงมาแถวนี้นะครับผมซึ่งมันก็ลงมาจริงๆแล้วแม่งก็หลุดลงมาสักข้างล่างเลยนะครับผมโอ้ เวทอะไรจริงๆนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเหมือน จะเก็บทรงไม่อยู่นะครับผมเนี่ยเริ่มไหลลงไหลลงนะครับผมผมก็คิดว่าน่าจะมาพักตัวที่แถวนี้นะครับผม ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสองหก เนี่ยนะครับ อืม เออ สองเจ็ดก็ได้อืมช่างมันนะครับ อ่า แต่ถ้าหลุดเนี่ยก็คืออาจจะไม่สวยสำหรับผมเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า แลดูมัน จะยังไงเอ่ยนะครับ <laughs> ก็ดูแล้วกันครับผมว่าแนวรับที่ผมตีไว้จะรับอยู่ไหมนะครับผม ถ้ารับไม่อยู่แนวรับต่อไปก็ จะอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับผม ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับผม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับผม ผมให้ไม่เกินนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆรอดูรอติดตามกันนะครับผมสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะว่ามันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะครับผม อันนี้ยังไม่ผ่านแนวต้านนะครับผมเนี่ยครับได้ขึ้นไปแล้วก็ไม่ผ่านนะครับผม นี่เป็นแนวต้านสำคัญ ที่เรากำลังเจอกันอยู่นะเอาที่เรากำลัง เจอกันอยู่นะครับผม นี่นะครับ อ่า ประมาณนี้ที่เรายังไม่ผ่านก็คือประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ที่เรายังไม่ผ่าน ซึ่งรอดูว่า เราจะมีแรงรับอยู่หรือเปล่านะครับผม อ่า ถ้ารับอยู่ผมว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป้าต่อไปก็อยู่ที่ประมาณนี้ นะครับผม อืม ก็ สำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมก็มองประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นต่างจากผมยังไงก็ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผม ว่ามันอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบออกก่อน อึ๊บ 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 อ่า เห็นกราฟกันชัดๆ ดูครับผม มันวิ่ง ไซด์เวย์ดาวลง แต่ที่สังเกตเห็นแปลกก็คือ มันยกโลนะครับ เพื่อนๆ อืม เนี่ยนะครับ ยกโลขึ้น ซึ่งผมมองว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะ หลุดลงมาถึงประมาณนี้ได้นะครับผม เพื่อมาเทสแนวรับอีกทีหนึ่งนะครับผม ค่อยเด้งขึ้นต่อนะครับผม แบบนี้อะไรก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็ยกโลนะครับผม ทั้งหมดก็จะกลายเป็นอีกสามเหลี่ยมหนึ่งแบบนี้นะครับผม ผมคิดว่านะครับผม มันก็เป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับผม ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงตามนี้นะครับผมว่าผมก็ไม่ทราบนะครับผม ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าผม ก็ไม่อยากให้มันลงมาแบบนี้นะครับผม ลงมาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับผม เราจะได้ ขึ้นขึ้นไปสักทีนะครับผม เพราะว่าดูไฮเดิมมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เลยทีเดียว โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สามเหรียญนี้แล้วกันนะครับผม ที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับช่วง สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเที่ยงประมาณนี้นะครับผม ก็ใครอยากให้ผม วิเคราะห์เหรียญไหนนะครับผม หรือผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพื่อนๆสามารถแนะนำหรือคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมตั้งใจทำทุกคลิป เพื่อเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนได้ตังค์นะครับ และอย่าลืมเป็นเฮาฉลามที่เกาะตามวาฬนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ